จับอยู่หรือปาก
เออ
ล่างดีเป็นไงล่างมัน
ถ้ามันลูกกระชาพวกไอ้
ปิดึกดักดึกดัก นั่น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 
นี่มาเนี่ย เท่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  เป่าวงกินชอบกินว้าว my god
อืมกระโดดลงน้ำซะ
ไปอย่างไร
พี่จังเจ้าชอบ
กลางเลย
ขับโปเช
ตานี่เราได้แห่เอาไปเถอะ
เทล่ามูนเดินเลย
แห่ลัง ดูมั้ย
รถชนตาย
น้ำ
ว่าแน่เลยพ่อพ่อจ้ะ
โอ้ยไข่เต็มท้องเลย
โอ้ปลาเลย มายกพวกพวกไปไปไป
เฮ้ยจับปลาเฉย
พุ่น
ปลาปลาคอลาตัว ไอ้ยัง
ปลาหาย
อุ้ย
โอ้
ไม่อยู่ในตีน
โอ้เสียวบักนั่นลงละ อย่าอู้ตายเว้ย อู้ปลาคอใหญ่เฮ้ย คอใหญ่
นี่ว่า
เอาไปได้
มันกินออกด้วย
ดูละลาดลาดลาด
เหลือตัวเดียว คนน่ะอยู่
โอ้ย
ไม่ได้ไล่อาบน้ำใช่ไหม
เราเมียกูใส่วะ พูดอีกหน่อยนั้น
โอ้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  กระโดดออกมาเลยโอ้โหไม่เหลือสักตัวเดียว
ปลาเอาไปแล้ว
เนี่ยควันจะเล็บแพ้มึงเขาอย่างค่อยควันไปเนี่ย
เอา สอง
ในบ้านนั่นแหละ ออโต้ถอยออโต้ เดี๋ยวยายจะบ้านน้องหนักไปทอดใหญ่
เอ้ยจะไปไหนพี่
อู้ปลาขาวด้วยเนี่ย
ใส่มันเกี่ยวปลายัง
<laughs> ขาว ไข่เต็มเลย ยืนนั่นละนาย
ยกไหวแล้ว
ปลากระแยงเริ่มจืดนั่นแล้วบัดนี้เนี่ย
หัวมันเนี่ย
โอ้โห
แม่ไปเลยแม่แม่ ตัว
เดี๋ยวได้อะไรก็ได้
อยู่นี่ว่าปลา
แล้วละเป็นนั่นละ
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ยี่ได้มีปลาไหม
ตัวนี้ซ้ำเนี่ย
ไม่มี
ตัวนี้ซ้ำเนี่ยแต่ตัวนั้นมันใหญ่กว่า
ยังอยู่เลย ดูนี่ กูลุยกูลุยแล้วยกปากปากปากกระแยงปากมือก่อนน่ะ
มันแล่นลงไปจากกูที่ละกูเหยียบลงไปกูประทัน ไล่ขึ้นมา
เออ ย้อนก็เริ่มหนักเอาหนักเอาแล้ว
สองแต่ไปหน่อย
เก็บเก็บปลาเล็กไปหน่อยทีละสองตัว
เนี่ยโอ้แล่นไปแล้วตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้แล่น
ยังอยู่ยังอยู่
ตัวนี้แล่นไปเนี่ยไม่ใหญ่ไปเลยตัวนี้
แต่ ว่าถ้าตัวนั้นแต่
โอ้แล้วตัวนั้น กวาดบุยูวะ
เฮ็ดเฟ่เล่เฟ่เล่
ไหนเห็นแล้วมั้ง
ตุ้ม
โอ้โอ้โอ้หลายตัวไปหน่อย โอ้โห
ป้าส่งกระเทียมให้ป้าเร็ว
เห็นหมด
ป้าจะได้ไปบอกแกอยู่เนี่ย ป้ามาให้ป้าเร็ว
ไปไปผมจะมา
ป้าพูดเลย
ผมไม่เรียนทุกคนเลย
ว้าวเอาโว้ดังคักแต่
แอคชั่นแอค
ประคอประคอสัน
ตัวแค่ไหนล่ะฉันว่าโอ้
พ่อครับ พ่อใหญ่ครับ
ฮะ ตัวใหญ่แล้วจับสองมือน่ะ
ลูกมัน
หมูตัวใหญ่นะผู้ใดได้
อร่อย
อืม
ลองมึงเสียมาถึงน้ำเลือดอ่ะ
ว่ามีปลาหายเฉย
มันมาถึงดอก
มันก็ยังอยู่ว่าเรื่อง
ฮะ
แม่ พี่ปลาหาย
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้
โอ้ ปลาไหล
เอาเอาเขาเขาโอ้ออกจากแขนเขา
โอ้ โอ้
เอ๊ะตื่นแขนเขาอ่ะ เขาตื่นแขนเขาอ่ะ
โอ้ยไว้ นั่นเน็ต นั่นเน็ต
ฮะ
พี่ดูว่านั่นเน็ตอย่างเดียว
มาเนี่ยแห่แท้ล่ะ
หลายมาได้
มันเอื้อจากแห่บ่
หายเฉยเลย
มันโดนออกลาย
ตัวโอ้หลายตัวอยู่
มันโดนออก
อืม
ฮะนั่นดูจ้ะอะไรพวกพี่
มัน
ดูเลย
โอ้โอ้โอ้อยู่ไหน
อะไรดูเลย
โอ้
อืม
หาย
โอ้ย
หมูไป
ปลาเนี่ย
โอ้เขาบ่เนี่ย
ยี่เลยว่าตัวน้อย พี่มีไหมดัน
นี่ล่ะของเจ้าเนี่ยอ่ะ ละ ละ
เพื่อนหายากครับ
มันอยู่นั่นละ
ให้กูลุยกูลุยอยู่
ทุกสิ่งและทุก
ไว้ก่อนนึงไว้มันละ
ทุกวัน
เออเลิกแล้วมึง
เหี้ย
โจรโจร
หักคอกึก ตัก
จะหลุดหรือเปล่า
ตาย
จับดูหรือเปล่า
เออ
เยี่ยมมาก
ตัวน้อยใจก็แม่
ตัวนั่นละพ่ออยู่
ฮะ
ตัวน้อย
นั่นละพ่อที่
จ้ะ
อะไรหลัง
กู
อะไร
ที่แรก
ป้า
โอ้ยเนี่ยเลิกคือมึงฮะไปตรงไหนกูปลากูเนี่ย หรือไหลลงมาได้ไง เนี่ย
ล่างดีกันเลยล่างมันไปล่างนี่ก็ได้ หักคนละแง่งปลาแง่งนะ
ว่า
เท้าดินออกนั่น จีใส่ยางก็ยังมั้ง
อ้าว
ไม่อยาก เดี๋ยวมาสิ เจ๊ ลงเฟซขายเลยเนี่ย
หนึ่งไงไปกินข้าวหนึ่งโอ้ลืมตัวบอกหนึ่งกินข้าวนะมั้งเด็กเขาไข่ สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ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  อันนี้ได้ยัง
มองปิ้งปลาเท่เท่าล่ะ
เนาะพี่ดำเขาบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เอ้ยไข่ใหญ่เลย
อืม
น้ำหยอกเลยเนาะ ไข่ปลาไข่ปลา
กินปีเกีย
เอาขี้เกียจขี้เกียจ ผมไทยก็
อืม
อายเขา ก็เผื่อ ถึงนั่นไป ถึงเขาอยู่ลงว่า แล้วก็ ถึงนั่นเป็นน้ำเอง
ได้ปลาหลายๆเซามีแห้งพักหน่อยหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นมากินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวลงต่อ
ได้ประมาณทางแดงนึง